โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ 10 เกร็ดความรู้กษัตริย์แห่งโชซอนตอนที่ 2 1. พระเจ้าแทโจ ผู้ก่อตั้งอาณาจักรโชซอน ได้รับพระนามว่าแทโจ เหมือนกันกับพระเจ้าแทโจแห่งโครยอ ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกที่พระนามจะซ้ำกัน เพราะกษัตริย์สมัยโครยอและโชซอนก็มีหลายพระองค์ที่พระนามซ้ำกัน โดยพระเจ้าแทโจแห่งโครยอนั้นจะเรียกว่าแทโจวังกร มีพื้นเพเดิมเป็นพ่อค้า ส่วนพระเจ้าแทโจแห่งโชซอน จะเรียกว่าพระเจ้าแทโจนามเดิมลีซองกะเย พระองค์มีพื้นเพเดิมเป็นทหาร 2. พระเจ้าจองจง กษัตริย์องค์ที่2แห่งโชซอน เป็นกษัตริย์ที่มาไวไปไว ทั้งตอนที่เป็นรัชทายาทและเป็นกษัตริย์ 3. สมัยพระเจ้าแทจง กษัตริย์องค์ที่3แห่งโชซอน เป็นสมัยแรกและสมัยเดียวที่มีพระเจ้าหลวง คืออดีตกษัตริย์ถึง2พระองค์ คือพระบิดาและพระเชษฐา 4. พระเจ้าเซจง กษัตริย์องค์ที่4แห่งโชซอน ไม่ได้เป็นมหาราช เพราะทรงคิดค้นอักษรฮันกึล หรือเป็นผู้ประดิษฐ์สิ่งต่างๆ แต่พระองค์เป็นมหาราช เพราะทรงสนับสนุนการประดิษฐ์และคิดค้นสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้น โดยไม่แบ่งแยกชนชั้น รวมไปถึงเลือกใช้คนมาทำงานในการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ได้อย่างลงตัว 5. รัชสมัยของพระเจ้ามุนจง กษัตริย์องค์ที่ 5 เป็นรัชสมัยเดียวที่บัลลังก์ของประมุขแห่งฝ่ายในอย่างบัลลังก์ราชินีไม่มีผู้ขึ้นนั่งตลอดรัชสมัย เพราะพระองค์มีเพียงพระมเหสีที่สถาปนาพระอัฐิที่หน้าหลุมพระศพเท่านั้น 6. พระเจ้าทันจง กษัตริย์องค์ที่ 6 เป็นกษัตริย์องค์แรกที่ดำรงตำแหน่งมาจากพระนัดดารัชทายาทแล้วมาเป็นองค์รัชทายาทจนได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ที่เยาว์วัย และพระองค์ยังเป็นกษัตริย์องค์แรกที่ถูกยึดอำนาจ เป็นพระเจ้าหลวงที่อายุน้อยที่สุด แล้วจบชีวิตด้วยฐานะองค์ชายธรรมดาที่น่าสงสาร 7. พระเจ้าเซโจ กษัตริย์องค์ที่ 7 แห่งโชซอน เป็นสมัยสุดท้ายที่พระพุทธศาสนาในโชซอนได้รับการอุปถัมภ์ เพราะหลังจากนี้ไปศาสนาและความเชื่ออื่นๆในโชซอน ที่ไม่ใช่ลัทธิขงจื้อจะถูกกดขี่อย่างหนัก 8. สมัยพระเจ้าเยจง กษัตริย์องค์ที่ 8 แห่งโชซอน เป็นยุคสมัยแรกของโชซอนที่มีสตรีขึ้นช่วยว่าราชการหลังม่าน นั่นก็คือพระพันปีจาซอง หรือราชินีชองฮีสกุลยุน พระมารดาของพระองค์ ที่ขึ้นมาช่วยพระองค์ว่าราชการหลังม่าน จนกว่าพระเจ้าเยจงจะมีพระชนมายุครบ 20 พรรษา 9. พระเจ้าซองจง กษัตริย์องค์ที่ 9 แห่งโชซอน ถือเป็นกษัตริย์องค์แรกในโชซอนที่เปลี่ยนราชินีมากถึง 3 พระองค์ และยังเป็นกษัตริย์ที่เคร่งหลักการขงจื้อมากที่สุดอีกด้วย 10. ยอนซันกุล กษัตริย์องค์ที่ 10 แห่งโชซอน เป็นกษัตริย์องค์แรกที่ถูกขุนนางถอดถอน และไม่ได้รับพระนามกษัตริย์ เพราะความเหลวแหลกของพระองค์ แต่ในช่วงหลายปีแรกที่พระองค์ทรงครองราชย์ก็ถือว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่พยายามปกครองบ้านเมืองเช่นกัน สั่งซื้อหนังสือแบบเป็นรูปเล่ม ตามไลน์แอดนี้ได้เลยครับ